สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใครถูกฟ้องแม่ออกโรงแน่ หนิง ปณิตาเตือนมือที่สามอย่าคิดฟ้องใคร จะออกโรงปกป้องทุกคน หนิง ปณิตาเปิดใจปมเปิดหน้าสาวมือที่สามลั่นเขาฟ้องได้ แต่ไม่กลัว แต่ขอให้มาเคลียร์ที่หนิงคนเดียว อย่าดึงคนอื่นมาเกี่ยว เตือน ถ้าไปฟ้องใครจะออกโรงปกป้องเอง หลังจากที่หนิง ปณิตาออกมาเคลื่อนไหวสะเทือนโซเชียล เปิดหน้าสาวมือที่สาม หนิง ปณิตา จินธรรมวัฒนะ เนื่องจากกลัวจะเข้าใจผิดหลานสาว จากการที่มีสื่อเจ้าหนึ่งนำรูปคู่จินกับหลานสาวไปทำข่าว วันเกิดความสับสน ตัดสินใจ เปิดหน้าคู่กรณีหนิง ตัวจริงให้สังคมได้รับรู้กันไปเลย ล่าสุดวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกหก ในรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งมีธัญญาเป็นพิธีกรร่วมดำเนินรายการ หนิงเปิดใจถึงการเปิดหน้ามือที่สามบอกว่าไม่ได้ทำเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่ผ่านการตัดสินใจและปรึกษาหลายๆฝ่ายมาแล้ว แรกเริ่มคือตนได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่ของหลาน ซึ่งได้รูปจากแม่ของเด็กคนอื่นในโรงเรียน ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เพราะมันชวนให้เข้าใจผิดว่าน้องเป็นบุคคลที่สามตนก็ตกใจจึงได้โทรศัพท์หาจิน แต่ติดต่อไม่ได้ คือติดต่อเขาไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว จึงตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ เพื่อกันไม่ให้ใครเข้าใจผิด หรือมาโดนแบบนี้อีก ก็เลยคิดว่าเป็นคนเปิดเองดีกว่า ส่วนการที่โพสต์รูปสาวคนดังกล่าวนั้น หนิงบอกว่าคุยกับทนายความแล้ว ซึ่งทนายบอกว่าเขาอาจจะฟ้องหนิงได้ แต่ตรงนี้หนิงไม่ต้องกังวลเลย เพราะมันคือสิ่งที่หนิงต้องปกป้องหลานหนิง อย่างที่หนิงบอก หนิงพยายามโทรจะปรึกษาคุณจินแล้ว ในเมื่อไม่ได้รับการปรึกษา หนิงได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องว่า หนิงจะทำสิ่งนี้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเพื่อนกับคุณจินด้วย ส่วนกรณีที่มีข่าวมาว่าสาวมือที่สาม หนิงจินจะฟ้องสื่อต่างๆ รวมถึงชาวเน็ตที่เอารูปเขาไปลง หนิงเตือนว่าอย่าฟ้องร้องใคร หนิงต้องบอกแบบนี้ ตอนนี้เรื่องมันค่อนข้างแรง หนิงได้มีโอกาสอ่านทุกคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามา support ให้กำลังใจหนิง หนิงขอบคุณมากๆ หนิงไม่คิดว่าจะมีใครรักหนิงแบบนี้ด้วยซ้ำแล้วการที่คุณเขียนคอมเมนต์หรือเข้ามา support หนิง มันทำให้ทุกคนเดือดร้อน เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของหนิงกับบุคคลที่สาม หนิงไหว้คุณละจริงๆ ผ่านสื่อเลย มันเป็นเรื่องของคุณกับหนิง ถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณมาฟ้องที่หนิง จัดการที่หนิงคนเดียว อย่าไปจัดการบุคคลอื่นๆ ให้เรื่องมันต้องบานปลาย แล้วที่ทุกคนเมตตาและรักหนิง หนิงขอบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ว่าหนิงจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ถ้าใครถูกฟ้อง หนิงจะออกโรงปกป้องเขาเอง ถ้าจะจัดการมาจัดการที่หนิงคนเดียว เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับหนิง อย่าลากคนอื่นมาเกี่ยวข้อง ซึ่งเขามีความรู้สึกแล้วอยาก support แล้วเขาให้กำลังใจหนิง อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย มาเคลียร์กับหนิงเองดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วศาลนัดสองรอบแล้ว ส่วนเรื่องเซ็นใบหย่านั้น หนิงยืนยันยังไม่ได้เซ็นใบหย่ากับจินธรรมวัฒนะ ขออย่าฟังใคร ให้ฟังจากหนิงคนเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ